ครอบครัวเศรษฐีกำลังนั่งรถที่แสนสบายสบายกลับบ้าน ระหว่างนั้นลูกหมาน้อยที่โหยหิวกำลังนั่งหนาวสั่นอยู่ตามลำพังและหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น หยุดค่ะคุณหยุดหยุดหยุดมีน้องหมาอยู่ตรงนั้นค่ะเราจะต้องช่วยมันนะคะ มานี่สิจ้าหนูน้อยโอ้โอคงจะหนาวแย่สินะตอนนี้หนูเป็นสัตว์เลี้ยงของเราแล้วนะ การกินอาหารเช้าพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นเรื่องที่ดีมากๆนิวตันจ้าจ๋านี่อาหารหมาของหนูนะจ๊ะ แต่นิวตันนั้นไม่ happy โอ้โห สงสัยคงจะไม่ชอบชามนี้นะคะเดี๋ยวหาชามให้ใหม่นะโอเคไหม ใบนี้มันจะต้องชอบแน่เลยค่ะพ่อกินให้อร่อยเลยนะนิวตันแต่นิวตันก็ไม่เห็นด้วยมีปัญหาอะไรกันล่ะเนี่ยฮะหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะพ่อนี่ไม่ต้องห่วงไปหรอกลูกพ่อรู้ว่าจะต้องทำยังไง เริ่มจากตัดสไตโรโฟมให้เป็นชิ้นส่วนตามที่ต้องการทำให้เป็นฐานวางชามอาหารหมา ทากาวชิ้นส่วนต่างๆให้ติดกันจากนั้นก็ทาสีรองพื้นแล้วก็พ่นสีสเปรย์สีทองลงไป สุดท้ายก็ใส่ชามอาหารและชามน้ำลงไปในหลุม โอ้พ่อเก่งจังเลยค่ะมันชอบชามนี้มากๆเลยค่ะดูสิ แล้วเจอกันใหม่นะลูกพ่อจะต้องไปแล้วล่ะสักวันหนึ่งฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่ามีอะไรกันแน่อยู่ในกระเป๋าเอกสารของพ่อ อ๋อวันนี้ช่างเงียบและสงบดีจังเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วล่ะโจรสองคนนี้กำลังมองหาอะไรบางอย่างในห้องครัว นี่ดูให้ดีๆนะโอเคไหม ไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลยอู้เบิ่งติล่ะ เอาไปด้วยเอาไปด้วย ไม่ใช่อาหาร เป็นชามนี่ต่างหากเราไอ้เจ้าบื้อทองคำแท้เลยนะเนี่ย เอ้ยหนักชะมัดเลยอยู่ไหนกันนะเอ๊ะอู้โปเชะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหมอนั่นคิดว่าจะไม่มีใครมาดูในเตาอบหรือยังไงฮะฮ่าฮ่าไปรีบไปกันเถอะยังไปไม่ได้ยังไปไม่ได้โอ้โหหมาเฝ้าบ้านเหรอเนี่ย <laughs> พวกหัวขโมยประเมินนิวตันต่ำไปซะแล้ว ไอ้เอาเจ้าหมาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้นี่มันอะไรกันคะเนี่ยนี่พวกแกมาปล้นเราอย่างนั้นหรือ นิวตันแกคือฮีโร่ของฉันนะพวกแกไม่มีทางได้กระเป๋าใบนี้ไปหรอกจะบอกให้อะไรกันอะไรกันนี่มันกระเป๋าของพ่อนี่แนนสิ เกือบจะเปิดได้อยู่แล้วเจียว ก็อย่างที่พวกคุณเห็นกันนั่นแหละสินทรัพย์ของเราไม่ได้เติบโตอย่างที่มั่นคงมีใครจะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมการประชุมกำลังเข้มข้นเข้มข้นทุกคนเอาจริงเอาจังกันสุดๆสวัสดีครับผมไม่ได้ยินอะไรเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนิวตันดูแลแทนพ่อด้วยนะโอเคไหมระหว่างที่ผมไม่อยู่นิวตันจะเป็นคนดูแลการประชุมครั้งนี้นะครับนิวตันดูฉลาดซะจนไม่มีใครกล้าที่จะมีปัญหาคุณพ่อหาตัวแทนได้ปังมากค่ะพ่อ วันนี้เป็นวันเกิดของนิวตัน ในสมัยที่มันยังเป็นหมาไร้บ้านอะเนาะของขวัญที่มันได้ก็มีแต่ปลอกคอกระดาษแข็งเท่านั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ไม่เหมือนตอนนั้นแล้วจ้า สุขสันต์วันเกิดนะจ้านิวตัน นี่จ้าของขวัญของลูก ก็แค่ติดเพชรพลอยเทียมบนริบบิ้นกำมะหยี่ตามด้วยกระดุมแม่เหล็กก็เสร็จเรียบร้อย โอ้ปลอกคออันนี้ดูเหมาะเหม่งกับลูกมากเลยจ้า น่ารักที่สุดเลย ดื่มชาซะหน่อย อะแล้วก็ตามด้วยคุกกี้ นิวตัน เข้าไปอยู่ในตู้ทำไมกันล่ะเนี่ยฮะ โอ้ยนิวตันขึ้นไปอยู่บนโต๊ะทำไมกันล่ะฮะ ทำให้แม่ตกใจหมดเลยหาที่อยู่ไม่ได้แล้วหรือยังไงฮะโถนะสงสารจังอันนี้กล่องของหนูนะเข้าไปนอนในนี้ก็แล้วกันนะโอเคไหม สวัสดีจ้าที่รักโอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ยก็กล่องสำหรับนิวตันนะคะน้องหมาของเราควรจะได้สิ่งที่ดีที่สุดสิครับคุณ จะต้องเป็นเตียงทองคำเท่านั้นถึงจะเหมาะไหมโอ้จริงของคุณด้วยค่ะ ใครเป็นเด็กดีเอ่ยแม่ขาหนูหิวข้าวค่ะ งั้นก็สั่งพิซซ่าเลยสิลูกรักโอเคครับกินพิซซ่ากันเนอะ นิวตันก็หิวเหมือนกันนะคะเนี่ย ว้ายพิซซ่ามาส่งแล้ว ใครจะเป็นคนไปเอาล่ะฮะงั้นแนนซี่ก็แล้วกันนะ สวัสดีครับนี่พิซซ่าที่คุณสั่งครับผมพิซซ่ายักษ์1อันเหรอคะเปล่าครับ2อันครับไม่ใช่1อันครับโอเคค่ะขอบคุณนะครับทานให้อร่อยนะครับผม เราได้พิซซ่า2อันค่ะพ่ออู้เจ๋งดีนี่งั้นเปิดเลยดีกว่าเนอะอ้าวพิซซ่ารูปกระดูกเนี่ยนะ รีบแป้งยีสต์แล้วปั้นให้เป็นรูปของกระดูก วางชีสไส้กรอกได้แล้วก็มะเขือเทศลงไป จากนั้นก็นำไปอบ ว้าวน่ารักจังเลยว่าแต่ใครเป็นคนสั่งกันล่ะคะเนี่ย นิวตันใช่หนูหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ้าวว่าไงนิวตันพ่อกลับมาแล้วนะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเหรอฮะ อ้าวไม่อยากจะคุยกับพ่อเหรอ แกดูเศร้าๆนะเนี่ยฉันรู้ละว่าจะทำให้แกมีความสุขได้ยังไง ดูนี่สิชอบหรือเปล่าล่ะฉันน่ะชอบสุดๆเลยล่ะ อย่าไปบอกใครนะโอเคไหมนี่เป็นความลับระหว่างเราสองคน สีนี้เป็นยังไงบ้างหรอ อ้าวไม่ชอบหรือ ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน
Okay.
ไม่มีให้เลือกมากสักเท่าไหร่เลยแฮะ ว่าไงนะ ชอบตัวนี้เหรอ โอ้ตาแหลมคมดีเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย งั้นเราไปลองกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเราจะต้องม้วนแบงค์ปลอม จากนั้นก็เย็บติดเข้ากับเสื้อน้องหมา ว้าว พอดีเป๊ะเลย ขอบคุณที่โทรมานะคะ ไว้เจอกันค่ะ เอ้า นิวตัน นอนไม่หลับเหรอจ้าลูก เดี๋ยวแม่ร้องเพลงกล่อมให้ฟังนะ โอเคไหม ที่รักขา เบาๆหน่อยสิคะ นิวตันนอนไม่หลับเลยเนี่ย ผมคิดอะไรดีๆออกแล้วครับคุณ โมไบล์ใช้ได้ผลเสมอตอนที่แนนซี่ยังเป็นเด็กทารก หยอดกาวร้อนลงไปในแม่พิมพ์ซิลิโคนรูปเพชร ทิ้งไว้ให้แข็งตัว เอาออกมาแล้วทาผงทาเล็บสีเหลือบมุกลงไป เคลือบด้วยน้ำยาทาเล็บชนิดใส แล้วอบให้แห้งด้วยเครื่องอบเล็บ UV เสียบหมุดที่มีห่วงลงไป จากนั้นก็ทาสีอะคริลิกสีทองบนขนมสำหรับน้องหมา ผูกเพชรและขนมติดเข้ากับโมไบล์สำหรับเด็กทารก โยกแยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆและแล้วทุกๆคนก็หลับปุ้ย นี่ดูนี่สิ อาหารหมาแบบใหม่ด้วยแหละ มันราคาแพงริบลิ่วเลยนะ ผสมอาหารหมากับไข่ด้วยเครื่องบดอาหาร ใส่แป้งข้าวโอ๊ตลงไป แล้วนวดให้เข้ากัน จากนั้นก็รีดให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วตัดให้เป็นรูปสัญลักษณ์ของเงินดอลลาร์ นำไปอบที่อุณหภูมิ 190 องศานาน 20 นาที ทำไมไม่กินล่ะจ๊ะลูกรัก มันอร่อยดีนะ ที่รักขา สงสัยนิวตันจะไม่สบายค่ะ มันไม่ยอมกินอะไรเลย มาส่งมาให้ผมนี่มา คุณจะต้องอบให้ถูกวิธีด้วยครับ เปิดเตาอบ แล้วก็เอาไก่ออกมา ทานให้อร่อยนะครับ ว้าว ที่รักขา คุณนี่เก่งที่สุดใน3โลกเลยค่ะ พ่อไม่เคยอยู่ห่างจากกระเป๋าเอกสารลึกลับนั่นเลย นิวตันก็ไม่เคยอยู่ห่างจากพ่อเลยสักนิด โอ้กระเป๋าเอกสารของฉัน โหยนึกว่าจะทำหายซะแล้วสิ ของรักของห่วงของข้า นิวตันไม่มีทางยอมแพ้หรอกมันอยากจะให้แนนซี่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างใน มีใครอยู่ไหมโอ้ย ว้าวได้โอกาสแล้วล่ะกระเป๋าของฉันจะต้องปลอดภัยแน่นอนฉันจะต้องรู้ให้ได้เปลี่ยนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ทาดาเสร็จฉันละ ว้าว กดไลค์กดติดตามช่องของเราแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะคะว่าคุณชอบตอนไหนของวิดีโอนี้มากที่สุดกันหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ